รู้จัก การใช้
พี่โจเพิ่มหมดแล้ว
นี่ เพิ่มหมดแล้ว
พี่โจเพิ่มหมด
แล้วนะเข้าก็เพิ่มหมดแล้ว
เขาก็พูดอยู่
เปิดกล้องแล้วนะคะ
อะไรนะครับ
เปิดกล้องแล้วนะคะ
ก็น่าจะเปิดกล้องอยู่แล้วครับเพราะว่าพี่ถ่ายอยู่
ใช่เปิดกล้องค่ะ นี่เปิดกล่องนะคะ
สตีมนมคือการที่เขาเอานมมาฟู
วันนี้เขาดูมีความรู้นะครับ
เช็ดจะทำให้นม
เขาหยุดพูดยัง
เขายังไม่หยุดพูดครับแต่ว่าวันนี้มีสาระ
แต่ถ้ามีฟองขึ้นเยอะๆแล้วนมไม่ติดไม่เป็นแบบไม่เป็นโฟมขึ้นมา
เสียง
ง่วงเมื่อคืนนอนไม่หลับมาก
โห
โท โท
จอด
ข้างล่างข้างล่าง
ลง
ไม่ดูเพื่อนเลย
มันโดนตาดำ
เอาไหวไหม